เอาอีสุตีนผีขึ้นมานะ ตีนผีอยู่ดอนธานีที่แก ผ่าไฟแดงไป แกจะเข้าโรงพยาบาลใช่ไหมอ่า แล้วแกไปชน แกรอยาใช่ไหม แกรอยาใช่ไหมลองกรอกชื่อเข้าไปดิน่ะ กรอกชื่อแกเข้าไปดิในเกมขับรถน่ะอ่า นั่นแหละ ไอ้นิ้งไม่ทำตามกฎกติกามารยาทของกฎหมายมึงเขียนมาหาพ่อเหรอ อะ ทั่วโลกเหรอ มึงอย่ากวนตีนนะเสถียรน้ำสีไอ้ควาย เย็ดแม่มึงจะตัวใหญ่แค่ไหนวะ ไอ้เหี้ยเอ้ย ใส่กระโปรงนักเรียนได้แล้วเหมือนแต่ก่อนนะที่พวกกูทำไว้น่ะคุย เอาบักธนาธรขึ้นมาได้พวกกูยังให้มัน ไอ้ลงสมัครได้อะไรนะภาษาอะไร คุยใครอยากลงก็ลงไปมีตังสมัครหรือเปล่าวะ คุยแค่นั้นหรอกไม่สนใจหรอกการเมืองไทยงี่เง่าควาย